สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง All Update ครับสำหรับวันนี้รายการ Update Investment นะครับจะมาอยู่กับ Index ของประเทศเวียดนามนะครับก็คือตัวVN Index ในตรงนี้นะครับซึ่งเวียดนามนะครับเป็นประเทศที่เรียกได้ว่า อยู่ดีๆนะครับก็ปรับตัวลงมานะครับคือข่าวล่าสุดนะครับที่ออกมาในช่วงของสัปดาห์ก่อนเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของ มีการออกพันธบัตรนะครับแล้วเหมือนกับ เป็นทิศทางในที่ไม่ค่อยดีอะครับแต่ว่าอันนี้คือผมไม่ค่อยรู้นะครับแต่ทีนี้จากการปรับตัวลงมาหลังจากที่ผมทำวิดีโอไปแล้วนะครับครั้งที่แล้วเนี่ยประเมินแนวรับนะครับอันดับแรกหลังจากการปรับตัวลงมาเนี่ยนะครับก็คือที่บริเวณ 990 จุดนะครับซึ่ง เมื่อวันที่ 11 นะครับเมื่อวันที่ 11 ตุลาคมนะครับ ก็จะเป็นวันทำการวันอังคารของไทยนะครับ วันอังคารที่ 11 เนี่ยปรับตัวลงมาแล้วนะครับ 998 จุดนะครับขาดไป 8 จุดก็จะถึงแนวรับที่เคยประเมินไว้นะครับที่ 990 นะครับ ซึ่งมองว่าตรงนี้ครับเป็นนัยยะเริ่มมีความสำคัญแล้วนะครับในวันถัดมา 12 ตุลาคมนะครับ มีแรงซื้อกลับหนาแน่นนะครับมีแรงซื้อกลับหนาแน่น เดี๋ยวผมย้ายวงกลมมาตรงนี้นะครับ คือมีแรงซื้อกลับค่อนข้างหนาแน่นในวันถัดไปนะครับอันนี้บ่งบอกถึงนัยยะสำคัญแล้วนะครับว่า เวียดนามนะครับจะ จบนะครับขาลงที่ 990 จุดหรือไม่นะครับจะจบที่ 990 จุดหรือไม่เพราะว่า มีการซื้อกลับนะครับของตลาดหุ้นเวียดนามในวันที่ 12 แล้ววันนี้วันที่ 13 นะครับอันนี้เป็นเช้าวันที่ 13 เวลาโดยประมาณ 7:30 น.นะครับผมมา รีวิวนะฮะตัว ประเทศเวียดนามนะครับว่ามีโอกาสจะเป็นยังไงต่อนะครับแต่ล่าสุดเนี่ยเดี๋ยว ลองดูนะครับว่าในสัปดาห์นี้ที่ตลาดต่างประเทศไม่ได้ปิดเหมือนกับบ้านเรานะครับ มันจะปรับตัวขึ้นได้อีกหรือไม่นะครับซึ่งถ้าหากว่าไม่ได้ปรับตัวขึ้นนะครับวันนี้ผมมีแนวรับนะครับ อันใหม่นะครับที่หากว่าหลุด 990 ลงมาเนี่ยเรียกได้ว่า น่าจะไหลลงรุนแรงนะครับเทียบเท่ากับช่วงก่อนหน้านี้เลยนะเทียบเท่ากับช่วงก่อนหน้านี้ที่ปรับตัวลงมานะครับ ปรับตัวขึ้นผมลบออกแล้วนะครับ คือมันอาจจะไหลลงมานะครับที่ หลังจาก 990 นะครับจะไม่ที่ 950 นะครับ 950 จุดนะครับ ตรงนี้ 950 จุดแต่ถ้าหากว่า 950 จุดไม่ผ่านนะครับ มันจะดีดกลับขึ้นมาที่บริเวณ 990 จุดเหมือนเดิมนะครับอันนี้เดี๋ยวผมลองทำมาร์กไว้ให้นะครับ ตรงนี้นะครับซึ่งปัจจุบันถึงแล้วเรียบร้อยนะครับปัจจุบันถึงแล้วเรียบร้อย และถ้าหากว่า 950 นะครับไม่อยู่อันนี้ผมแถมให้นะครับ คือมันจะเป็นกรอบที่เรียกได้ว่า สุดท้าย <laughs> กรอบสุดท้าย แต่ไม่ท้ายสุดหรือเปล่านะสำหรับแนวโน้มขาลงของตลาดหุ้นเวียดนามนะมันจะอยู่ที่ 910 ถึง 900 ถ้วน นะครับอันนี้ผมแบ่งเป็นเส้นเล็กๆให้นะครับ2เส้น ถ้าหากว่ามีการปรับตัวลงมานะครับ แนวเส้นดำนะครับแล้วลูกศรชี้ลงสีดำนี้คือการทะลุนะครับลงมาจาก 990 จุด ซึ่งในปัจจุบันนะครับเส้น 990 จุดนะครับเป็นแนวรับที่รับอยู่ในเบื้องต้น แต่ในภายสัปดาห์นี้นะครับสำหรับวันนี้เป็นเพียงแค่วันพุธเท่านั้นกลางสัปดาห์ยังคงต้องลุ้นนะครับว่าตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยยังคง แข็งแรงนะครับแล้วก็ซื้อกลับขึ้นไปได้หรือไม่นะครับถ้าหากว่าซื้อกลับไปได้นะครับจะเป็น แนวต้านถัดไป 1,050 จุดนะครับแล้วก็เป็น 1,080 จุดแล้วก็เป็น 1,100 จุดนะครับก็จะคือจะขึ้นมาค่อยๆขึ้นมาถ้าหากว่าเจอแนวรับตรงนี้นะครับก็จะค่อยๆขึ้นมาตรงนี้ ดังนั้นสรุปนะครับตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยตอนนี้นะครับมีโอกาสที่จะเจอจุดจบนะครับขาลงที่บริเวณ 990 จุดนะครับแล้วมีโอกาสดีดเด้งขึ้นไปที่ 1,050 จุดก่อนนะครับแต่ถ้าหากว่าดีดเด้งขึ้นมานะครับแล้วไม่พ้นนะครับมีโอกาสปรับตัวลงมาที่ 990 และ 950 จุดนะครับตามลำดับไปก่อนสำหรับวันนี้ตลาดหุ้นเวียดนามก็มีประมาณเท่านี้ครับสวัสดีครับ